ในเวลานี้โรงพยาบาลหลักเตียงเต็มโรงพยาบาลสนามก็งานล้นนี่เป็นสถานการณ์ที่กรุงเทพกำลังเผชิญแต่ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาแก้โจทย์นี้ค่ะลดภาระหนักของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยการใช้กลไกชุมชนเข้ามาดูแลผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียวนะคะคุณวิภาพรคะ
ที่นี่ที่นี่เป็นคนไข้สีเขียว คืออาการไม่หนักจะจะมีพยาบาลจะจะโคกับคนข้างในคนข้างในเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยไม่ใช่บางทีชาวบ้านธรรมดาบางทีก็เป็นอสมเป็นครูก็มีการสื่อสารในการวัดไข้ในการอะไรตรวจอะไรทุกอย่างจะจะง่าย แล้วจะมีตารางเหมือนกับเจ้าหน้าที่พยาบาลคนนึงเรามีเอกสารที่ทางนี้จัดให้ทางพยาบาลจัดให้ แล้วเขาจะจัดทุกอย่างทุกวันต้องมีรายงาน แม้แต่คนไข้ที่ที่อาการหนักที่หายใจไม่ทันก็รีบแจ้งทันทีแล้วก็ทางพยาบาลจะเรียกรถพยาบาลมารับทันที โดยใช้คนไข้ข้างในเนี่ยที่อ่านออกเขียนได้สามารถบันทึกได้แล้วก็เขาจะเปิดไลน์กลุ่มกัน
ถือว่าช่วยลดได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ชุด พี พี อี เข้าไปทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะยกเว้นถ้ามีอาการหนักๆหรือว่ามีอาการที่จะต้องใช้หมอหรือพยาบาลเข้าไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะใส่ชุด พี พี อี เข้าไปคนคนกลุ่มนี้เขาก็จะเป็นเหมือนอาสาสมัครอะค่ะก็คือมีความตั้งใจอยากจะช่วยอยู่แล้วซึ่งบางครั้งหมอเองก็อาจจะใช้วิธีการวิดีโอคอลหรือว่าให้เขาถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอส่งมาให้หมอดูเพื่อจะช่วยในเรื่องของการประเมินอาการคนไข้อะค่ะ
ที่จะนะชุมชนสนับสนุนช่วยเหลือกันทุกอย่างนะคะรวมถึงการวางแผนจัดการเรื่องอาหารการกินด้วยค่ะที่น่าสนใจก็คือของเหล่านี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพกล่องบ็อกเซสแบบนี้นะคะเป็นของใช้จำเป็นค่ะคุณผู้ชมรวบรวมใส่กล่องนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยเงินที่นำไปจัดซื้อก็คือเงินจากการเปิดรับบริจาคต่างๆพอได้เงินมาแล้วค่ะจะนำเงินไปซื้อของที่เป็นของใช้จำเป็นแต่ว่าซื้อจากร้านค้าในชุมชนนะคะสลับสับเปลี่ยนหมุนกันเวียนกันไปแต่ละร้านเพื่อให้มีการกระจายรายได้กระจายเศรษฐกิจในชุมชนด้วยค่ะ
ใช้สูตรที่ช่วยเหลือตั้งแต่คนป่วย ญาติพี่น้องเขาคนที่ยังมีติดเชื้อ ช่วยเหลือร้านค้าที่ตอนนี้ขายไม่ค่อยดี เราไม่ตั้งโรงอาหารที่โรงเรียนที่โรงพยาบาลสนาม แต่เราใช้วิธีการซื้อจากร้านต่างๆ การซื้อจากร้านต่างๆกระตุ้นเศรษฐกิจร้านเขาก็กลายเป็นช่วยเหลือทุกระบบเลย พยายามที่ช่วยเหลือ
พอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยค่ะเราเข้าใจเลยค่ะว่าโดยเฉพาะผู้หญิงเด็กๆเนี่ยที่เขา ที่เขาป่วยนี่นะคะแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยเขาเขาโดดเดี่ยวมากๆนะคะเพราะว่าเขาต้องทิ้งครอบครัวมาก็เลยเราอยากจะให้กำลังใจอะค่ะแล้วเราก็อยากจะ บอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกัน
ทั้งหมดนี้เป็นนกลไกที่จะนะในการดูแลคนที่ติดเชื้อและเศรษฐกิจชุมชนที่ติดเชื้อด้วยนะคะเวลานี้ดิฉันเชื่อว่าทุกจังหวัดท่านผู้ว่าได้รับหนังสือจากปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่าให้ตั้งศูนย์รับคนกลับบ้านตั้งโรงพยาบาลสนามเบ่งเตียงกันเพิ่มขึ้นกู้วิกฤตเตียง ไอ ซี ยู เต็มในกรุงเทพมหานครคุณวราวิทย์คุณพรวดีคะกลไกชุมชนที่จะนะแบบนี้นะคะเราเห็นว่าสามารถลดภาระงานของคุณหมอคุณพยาบาลได้รูปแบบนี้น่าจะสามารถปรับใช้ได้กับอีกหลายชุมชนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณวิภาพรค่ะ